ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมที่ตามชมรายการของเราแล้วเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วนะครับ คือวันนี้เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นี้เท่านั้นเลยสำหรับครัวคุณต๋อย
ครับ
ยก
ยก
ยกทัพ
ทัพ นัดหมายเจอกันนะครับที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับคุณผู้ชมครับเราจะมีอยู่3เกาะด้วยกันนะครับทั้ง3เกาะนี้อยู่ในลานกิจกรรมชั้น G เลยครับ
รวมร้านอาหารหวานคาวเยอะแยะมากมายครับเหนือใต้อีสานออกตกมาหมดครับที่เซ็นทรัลอยุธยา
ใช่ ใช่
นะครับ หวานก็เยอะคาวก็มีแยะนะครับและที่สำคัญห้ามพลาดครัวคุณต๋อย Selected
ครับมีวันนี้คือวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์และวันจันทร์เป็นวันสุดท้ายแล้วไปเจอกันที่นั่นนะฮะความสุขรอท่านอยู่ที่นี้อีก4วันคือวันนี้แล้วก็อีก3วันเท่านั้นเองไปกันที่นั่นความอร่อย
ใช่
ครับ
รอท่านอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนขอบคุณนะครับยังไงก็ตามต้องขอบคุณไว้ก่อนเลยสำหรับชาวอยุธยาทุกท่านที่ให้การสนับสนุนครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ ครับ
ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายขอบคุณทุกท่านไม่พอต้องขอบคุณเซ็นทรัลอยุธยาด้วยแล้วก็จริงๆเราพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ ใช่ครับ
นำความอร่อยนำความสมบูรณ์แบบไปให้กับท่านเท่าที่ทำได้
ครับ
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมามอบให้กับท่านอีกเช่นเคยครับเป็นเรื่องราวของประโยชน์ของพริกไทย
อ่า
เวลาเราได้ยินคำว่าพริกไทยส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าพริกไทยพริกไทยเสร็จแล้วเราจะได้ยินคำอีกคำหนึ่งแซมเข้ามาว่าพริกไทยดำคนส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าพริกไทยมี2ชนิด
ฮะ ครับ
คือพริกไทยขาว
และพริกไทยดำ
แล้วก็พริกไทยดำผมให้คุณอ๊อเดินทางไปประเทศเปรู
อุ้ย
เพื่อดูความจริงว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ
ไปที่เปรูเจอไหมครับ
ไม่เจอครับ
ไปที่เปรูไม่เจอคุณอ๊อไปต่อที่ฝรั่งเศส
โอ
ครับ
้
ไปฝรั่งเศสเลยครับ
ไปเมืองฟรองก์เหรอฮะ
ไปเลยครับเจอไหมครับ
แล้วเจอไหมฮะ
ไม่เจอครับ
เจอที่ไหนครับ
สำเพ็งนี่แหละครับ
สำเพ็งนะครับเอาละครับเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงประโยชน์ของพริกไทย
พริกไทยนะครับแบ่งตามวิธีการเก็บและเตรียมได้เป็น2ชนิดด้วยกันนะครับนั่นก็คือพริกไทยดำเดี๋ยวมาขยายความพริกไทยดำก่อนนะครับพริกไทยดำเนี่ยได้จากการนำเอาพริกไทยที่แก่เต็มที่แต่ยังไม่สุกนะครับมาตากแดดให้แห้งครับจนออกเป็นสีดำและไม่ต้องปอกเปลือกนะครับส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือพริกไทยขาวครับหรือพริกไทยล่อนได้มาจากการนำเอาพริกไทยที่สุกเต็มที่แล้วเนี่ยมาแช่ในน้ำครับเพื่อลอกเปลือกออกและนำไปตากให้แห้งครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจริงๆคือพริกไทยไอ้ต้นเดียวกันนั่นละ
ต้นเดียวกันเนี่ยแหละครับ
เหมือนเดียวกัน
บางคนก็บอกเธอปลูกพริกไทยดำพริกไทยขาวไม่ใช่ครับมันต้นเดียวกันเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเข้าใจเรื่องของพริกไทยเลยนะครับแต่ทีนี้การกินพริกไทยเนี่ยนะครับ จะเพิ่มการหลั่งน้ำย่อยของระบบทางเดินอาหารนะครับคุณผู้ชมและเพิ่มการบีบตัวของกระเพาะอาหารและลำไส้มีฤทธิ์ในการลดไข้นะฮะพริกไทยกระจายความเย็นที่กระทบร่างกายที่ทำให้เกิดไข้เนี่ยพริกไทยก็ยังมีสรรพคุณในช่วยของการลดภาวะท้องเดินลดระดับน้ำตาลในเลือดมีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันนะครับลดอาการอักเสบขับลมช่วยให้เราเนี่ยเจริญอาหารแล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วยช่วยขับปัสสาวะบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อกดระบบประสาทส่วนกลางระงับอาการชักนะครับยับยั้งการกระจายของเซลล์มะเร็งช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและต้านเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก
อืม โอ้โหเยอะ
นี่คือประโยชน์
เยอะมากเลย
เยอะมาก
ฮะ
เยอะมากครับแต่
ตอนนี้ในพริกไทยดำมันมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้าง
คือในพริกไทยดำจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าไพเพอรีนครับคุณผู้ชมไพเพอรีนเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของความฉุนนะครับแล้วก็รสชาติที่เผ็ดร้อนมาก
อ๋อ นี่
ช่วยในการควบคุมการก่อตัวของเซลล์ไขมันเนี่ยให้ลดลงพร้อมกับทำลายเซลล์ไขมันเก่าที่สะสมอยู่ภายในร่างกายให้ลดลงด้วยกระตุ้นการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหารทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาผลาญพลังงานที่ได้รับจากการรับประทานอาหารไปใช้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
อ๋อ
ทำให้ไม่เกิดการสะสมของไขมันสาเหตุของความอ้วนครับ ทีนี้พริกไทยเนี่ยยังช่วยลดอาการพวกเรียกกันว่าท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดแล้วก็ช่วยขับลมวิธีการก็คือใช้ผงพริกไทยชงกับน้ำดื่มเนี่ยรับประทาน3เวลาหลังอาหาร
ใช่ ครับ ฮะ
ใช่
เหรอ
นิดนึงนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูประโยชน์เขาเยอะเลยนะ
อืม
มาดูข้อควรระวังครับ
ข้อควรระวัง
ข้อควรระวังนะครับพริกไทยดำเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบคือมีสารไพเพอรีนแต่สารตัวนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกทำปฏิกิริยานะครับเป็นสารก่อมะเร็งได้
อ้าว
จึงแนะนำว่าให้ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะครับ
ครับ
ให้ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะอีกทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคตาและโรคริดสีดวงทวารเนี่ยไม่ควรทานนะครับ
อ๋อ
พริกไทยดำเนี่ยจะทำให้อาการเหล่านี้กำเริบขึ้น
อืม
ทำให้ตาลายเวียนศีรษะเกิดฝีหนองเนื่องจากว่าพริกไทยเนี่ยมีคุณสมบัติร้อนและก็แห้งถ้าคุณกินมากเกินไปจะทำให้ม้ามกระเพาะอาหารปอดเนี่ยถูกทำลาย
เอา อืม
คนที่กินพริกไทยมากและบ่อยเกินไปนะครับทำให้ตาอักเสบได้ง่ายทำให้คอบวมอักเสบเจ็บคอบ่อยเป็นแผลในปากและฟันอักเสบเป็นหนองครับ
เห็นไหมมันไม่น่าเชื่อเลยมันมีทั้งคุณและโทษแต่จริงๆถ้าฟังคุณออสดีๆจะเห็นว่าถ้ากินหรือว่าบริโภคมากเกินไป
โอ้อ่ะ เยอะ
มากเกินไป
นั่นเอง
เยอะแล้วต่อเนื่อง
ใช่ตอนนี้ถ้าเราก็จะไปกินเยอะและต่อเนื่อง
อ่านตาลายอ่ะ
ตาลาย
เวียนหัว
ของคุณตาลายไม่ใช่มันจนมันเกี่ยวกับจน
อ๋อ
จนกับตาลายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ต้องทำอะไรที่พอเหมาะพอควรและวันนี้เราก็ทำสิ่งที่พอเหมาะพอควรให้ท่านในครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เราอยู่กันที่เซ็นทรัลอยุธยาที่ลานกิจกรรมชั้นจีมี3เกาะด้วยกันเดินติด
ครับ
ต้อง
กันเลยทั้ง3 เกาะเนี่ย
ใช่ครับ
ได้หมด
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7มีนาคมคือวันจันทร์นี้แล้ว
ใช่ครับมาเลยนะฮะมาเจอกันนะครับย้ำนะครับคุณผู้ชมครับเรายกทัพไปที่เซ็นทรัลอยุธยาเจอกันลานกิจกรรมชั้นจีเลยนะครับ
ก็กว่า70ร้านค้าอาหารหวานคาวอย่างที่หนูบอกไปแล้วนะครับเหนือใต้ออกตกถ้าเราใช้เวลาจริงๆในการที่จะไปกินอาหารร้านต่างๆเนี่ย
ครับ
โอ้โห
หนูว่าครึ่งปีก็ไม่หมด
ไม่หมดนะครับ
ไม่หมดไม่พอวันนี้เราเลยรวบมาให้ทั้งหมด
นะฮะ
อยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยา
ใช่ครับ
รวบมาทั้งหมดแล้ว
ลานกิจกรรมชั้น
นี่รวบเยอะไปนะ
รวบเลย
ครับมันกว้างไปนิดนึงขอโทษด้วยครับผม
ฮะระวังอันตราย ครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆอย่าพลาดนะครับเจอกันนะครับวันนี้วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์
ครับ
ครับ
พักตัวนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ มะขามแช่อิ่มครับ
พูดง่ายๆคือคนในกรุงเทพเนี่ยไม่เคยชิมรสชาติแบบนี้
ไม่มีทางมันเป็นกระบวนการที่เขาทำกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ
รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยพี่ง้อยินดีด้วยครับ ครัวคุณต๋อย